เปิดไมค์กับเขาก็ไม่ค่อยเป็นนะ สุรนาถชาตินักรบ จบสงคราม เราผู้นำชัยชนะ แห่งกรุงศรี อยุธเอ๋ยอยุธยาธานี ต้องเสียที เสียท่า พม่า มอน ปราติการคืนนี้ คือที่พักณตำหนักเมืองหลวงที่พัก ผ่อน ขอมัก พักกายเพื่ออาทร จะหลับนอนผ่อนพักสักช่วง ยาม
ณช่วงนี้เราขอเสนอพระเอกคนรุ่นใหม่โน้ตมหัศจรรย์มาสีเอาใจนี้ครับพบกับเฉลิมชัยมาลัยนาคครับ
มึงเป็นใครวะเนี่ย
ไอสุรนาถชาติพม่า กูขอข้า ล้างโคตร ขอสวมใส่ หัวใจโหด สู้กับไอ้โคตร ใจหิน
ทำไมคืนนี้กูโดนด่าทั้งคืนเลยวะเนี่ย
กี่ร้อยพันศพ จบชีวิต ด้วยคมมีดของมึง กูเด็กไทยใจถึง ไม่ยอมให้มึง มาหมิ่น ลูกไทยพุทธอยุธยา ขอเลือดมึงทาแผ่นดิน ไอ้คนชั่ว
ได้ฟังไอ้เด็ก ปากดี กลับมาตีฝีปาก ไอ้เด็กถอยพูดทางถาก เดี๋ยวกูกระชากตัดลิ้น
ไม่กลัว
ปากไม่สิ้น กินน้ำนม ไปหาขนมนมเนย ไอ้ปากเปราะ มาเยาะเย้ย เกิดมาไม่เคยถูกหมิ่น ผู้นำพม่า หัวใจทมิน กูอัดสวินนักฆ่า ทั่วทุกดินแดน แผ่นฟ้า ทั้งภูผา โขดหิน ไอเด็กปฐม มนมมโน
วัยรุ่น
อย่าคิดมาโชว์ผลงาน ชื่อของไอ้โน้ต มหัศจรรย์ มันถึงวันจบสิ้น กระดูกมันคน ละเบอ อย่างนี้ต้องเจอเช็คบิน
โห เขาเรียกว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กนะครับเดี๋ยวจะฟ้องให้หมดเลย ฟ้องแน่ นี่หรือคนดีสีนนท์ ลูกทั้งคนก็ยังจะฆ่า ปรบมือหน่อยครับแฟนคลับที่มา เห็นไหมไม่มีใครเชียร์สักคน
ก็รู้แล้วท่านพระเอกหนังท่านรู้แล้วยอม
ปรบมือหน่อยครับแฟนคลับที่มา จะขอท้า บ้าบิน ประเดี๋ยวจะทุบ ประเดี๋ยวจะทอง ให้ท่านฉลองหมดแรง เพราะท่านมันแก่
เอ้ย มึงเปลี่ยนกรใหม่เลยเปลี่ยนใหม่เลย มึงอย่าเรียกคำว่าแก่กูอายเขาเอาว่ากูเป็นคนเก่ากันแล้วกัน
เอาใหม่ ประเดี๋ยวจะทุบ ประเดี๋ยวจะทอง ให้ท่านฉลองหมดแรง เพราะท่านมันเก่า เพราะเรามันแกร่ง คงหมดเรียวแรง จะดิ้น ในเมื่อคนแก่แพ้เด็ก จะรู้จักเอกองอิน
มันยังไม่แน่หรอก ไอเด็กไม่สิ้นกินน้ำนมอย่างเจ้า
มาเลย เราไม่กลัว กูขอสู้อีกทีหนึ่ง มึง <laughs> ผู้ใหญ่แพ้เด็กครับ ไอ้มังสุรนาถ กูคือเด็กดีแห่งกรุงศรีอยุธยา ตอนนี้เว้ย กูอยู่ในท้องแม่กูได้7 เดือนแล้ว อีก2 เดือนถ้ากูออกมาเมื่อไหร่แล้วก็ กูจะขี่ม้าดำกำทวนสีแดงออกศึก มึง จะเป็นศพแรกที่สังเวยคมดาบคมทวนของกู แต่ตอนนี้ กูขอแขนขวามึง เจ็บไหม ฮะ
ทำไมกูจะไม่เจ็บเราไอ้โน้ต
แขนขวาอย่างเดียวคงไม่พอ กูขอแขนซ้ายมึงเพื่อสังเวยชีวิตให้กับคนไทยที่ถูกมึงฆ่า
โอ้ย
<laughs> และสุดท้าย กูขอ ชีวิตมึง <laughs> แล้วเจอกันไอ้มังสุรนาถ
ใครวะเนี่ย มันเป็นใครกันเนี่ย สะดุ้งตื่น ลืมตา ข้าฝันไป ไอเด็ก ไทย ไล่ลาข้าเรา สุลนาถพาท่าเขา เราผู้แพ้ ชีวิต ย่ำแย่ แพ้เขา เล่าเอ่ย เมืองลายลูกพ่อ มังละโทเมืองลายลูกพ่อ ช่วยพ่อด้วยลูก
มีอะไรหรือท่านนายทัพ
โอ้ว่าเจ้า เมืองราย
มังละโท
ชายชาติ ผู้ปกครอง อำนาจ ทุ่งยาบาเล่ ถึงอาจพอก กราบเท้ากล่าววันทา ข้าร้องของ ได้ยินสำเนียงเสียงพอง กราบขอขมา ประหนึ่งว่าเมืองราย สายในอุตสาห ผู้เมตตา ผู้มิน ถิ่น พม่า มิขัดหไทย นายทัพ รับทราบ ปราศัย ใช่หาเรื่อง เมืองราย ไม่มีใจ หลีกลี่ เพราะรู้ ว่าผู้เป็นพ่อ ไม่ตัดพ่อ พลังพลาด ครั้งนี้ลูกมีโอกาสโอ้ยหูจะเธอหูจะ ผู้เรื่องอำนาจ วันนี้ เสียงพ่อร้อง ก้องมา มังรายก็ถึงหน้า เวที พ่อจ๋า วันนี้พ่อมีออร่าเหลือเกิน ไม่ทราบว่าพ่อ ผู้เสียสละ และความเสียสละของพ่อนี้ จะมีหนทางใด ที่ให้มังรายช่วยบรรเทาความทุกข์ตรอมบ้าง
คืออย่างนี้ลูก เมื่อคืนยามสาม
ขอรับ
พ่อฝันไปว่า มีเด็กดีแห่งอโยธยา เข้ามาหาพ่อ มาด่าทอ ต่อว่าพ่อ และท้าให้พ่อนั้น ไปสู้กับมัน พ่อก็ลงไปสู้กับมัน พ่อสู้เขาไม่ได้ลูก แล้วประกาศตัวว่าเขาอายุ
ขอบคุณครับ
17 ปี
17 ปี ครับพ่อ ขอบคุณครับ ขอบคุณติ๋วด้วยนะครับ
เขาประกาศว่าอีก17 ปี
กลับท่านพ่อ
ให้หลังตอนนี้เนี่ย เขาอยู่ในครรภ์แม่เขาได้7 เดือน ถ้ายามใดที่กระลืมตา ดูโลกเมื่อไหร่17 ปีข้างหน้าเขาจะเป็นนักรบอัจฉริยะ ศพแรก ที่เขาจะมาเอาชีวิต คือพ่อมังสุรนาถลูก และก่อนที่มันจะไป ได้ตัดแขนฝาของพ่อ บอกมือที่พ่อเปื้อนเลือด ฆ่าคนของอโยธยา แล้วตัดแขนซ้าย เป็นเครื่องเซ่นสังเวยให้กับหมู่คนที่ตายไป สุดท้าย ยังเอามีด จ้วงแทงอกพ่ออีก แล้วมันก็หายไปบอกว่า อีก17 ปีข้างหน้า มันจะขี่ม้าดำกำทวนแดง บุกมาเอาชีวิตพ่อ เป็นคนแรก พ่อจึงเรียกลูกมา อยากจะให้ลูกนั้น ทำนายทายทัก ความฝันของพ่อนั้น จะเป็นดีหรือร้ายอย่างไรเล่า เมืองลายลูกพ่อ
ข้าแต่นายทัพผู้ยิ่งใหญ่มังสุรนาถ ครั้นที่เคลื่อนพยุหโยธาหาร มาเยือนยังกรุงศรีอยุธยาศรีรามเทพนคร นั้นยังมาซึ่งผู้บาดเจ็บล้มตายกลาดเกลื่อน เมื่อใดก็แล้วแต่ ที่พระผู้พ่อ ชูมือขวาขึ้นพร้อมด้วยคมดาบ เมื่อนั้นหายนะก็จะเกิดขึ้น เมื่อรอยร้าว บังเกิดขึ้นบนเขื่อนเคือง ความหายนะ ก็ย่อมมาเยือน ข้าแต่ท่านพ่อ เมืองรายเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินที่กรำศึก หลายปีที่ผ่านมา เมืองรายไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเท่ากับวันนี้ เมืองราย ขอสละสิทธิ์ ในการทำนายฝันของพ่อ เพราะเมืองราย รู้สึกปวดศีรษะเหลือเกินขอรับ
เมื่อไร มันเป็นเยี่ยงไรแล้วลูก เจ้าล่ำเรียน วิชาโหราศาสตร์ ทั้งเพลงรบ ทั้งหอกและดาบ สำนักเดียวกับมังลาโท แต่วันนี้พ่อมีทุกข์ เจ้ากลับไม่กล้าทายทักทำนายฝันให้กับพ่อ ไม่เป็นไรหรอกลูก ในเมื่อลูกมาอยากท้าทาย ทำนายทายทักฝันของพ่อ พ่อก็เห็นควรจะต้อง พึ่งเมืองลาโทพระนายกองปีกซ้ายแล้วล่ะ
ท่านนายครับ ข้าคิดว่ามังลายเนี่ยเสแสร้งแล้ว ไม่ได้เป็นเพราะว่าพักผ่อนน้อย ในเมื่อไม่ทำนายข้าจะขอทำนายเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเล่ามา มันเป็นความจริง ท่านจะสิ้นบุญก็เพราะไอ้เด็กคนนี้
เป็นความจริงยังไงเหรอลูก
ใช่แล้วท่านนายครับ แต่ก็ยังไม่สิ้นหนทาง
มันมีทางใดเล่า
ยังมีทางแก้อยู่ เพียงแค่ท่านสั่ง
มังลาโท
ให้ทหารทุกคนฆ่าหญิง ไทยที่ตั้งท้อง ฆ่าให้หมด ไอเด็กคนนั้น มันก็จะไม่เกิดมาเป็นเสี้ยนหนามของท่าน แล้วแต่ท่าน ท่านก็ลองคิดดูเถิด ระหว่างชีวิตท่าน กับความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ต้องฆ่าผู้หญิงไทยที่ท้องทั้งหมดอย่างนั้นหรือมังละโท
ใช่แล้วนายท่าน
แค่นี้ข้าพเจ้าโดนด่าทั้งเรื่องแล้ว เอาสิวะ มันอยู่ในท้องแม่มัน แค่7 เดือน มันยังกำแหงกับกูขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้น เมืองลาย
ขอรับ
มังละโท
ครับนายท่าน
ตั้งขึ้นมาเป็น2 เวร เวรแรกเจ้า เมืองลาย
ขอรับ
1 เวรต่อ7 วัน ให้ผ่าท้องหญิงไทย เอาเฉพาะที่ท้อง7 เดือนเท่านั้นลูก วันละ1 ศพ 7 วัน 7 ท้อง มังลาโท เวรที่สอง ทำเช่นเดียวกัน ถ้าใครขัดคำสั่งของมังสุรนาถ มันผู้นั้น ต้องตาย
พ่อสั่งฆ่า อาฆาต เราต้องอำนาจเกรงขาม พ่อเอ่ยว่าทะ อาธรรม มันผิดกรรม มาวิธี ไม่มีสำนึก สาธารณะ โดยยึดธรรมะ จำนง ชีวิตหลุดลุยเป็นผุยพง สาวท้องก็คง เป็นพี่ จะเหลืออะไร ไว้ให้ประดับ เมื่อสิ้นแล้วครับ ความดี ต้องทำตามบัญชา นายทัพสั่ง เราไม่มีทางเลือกเลย
เป็นยังไง เตรียมพร้อม
เสร็จไอ้ไก่ต้มวันนี้ตาย มึงเจอไก่พี่แอดคาราบาวไว้มึงตาย
มาอุ้มไก่ เติมพัน
ถามจริงไก่มึงตื่นยังเนี่ย
ให้กินม้ามา2 เม็ดแล้ว กำลังดี
จะบ้าหรือไง
น่ะให้น้ำไก่มึงให้น้ำไก่เร็ว
โอ้
มันให้น้ำไก่ไปเร็วให้น้ำไก่ก่อนเร็วเร็วเร็วเราจะยอมแพ้มันนั่งลงนั่งลงเร็ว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 เดี๋ยวให้น้ำไก่ให้น้ำไก่ให้น้ำไก่
ย วะ วันนี้นะมึงเอ้ย
ตกลงกูตีหรือไก่ตีเนี่ย
ไก่สิมึงจะตีมาแล้ว
มึงนี่พลไปที่ไก่มาพ่นอะไรที่กูเลยไอ้มางามไส้
เสร็จยัง
ล่อซะแฉะเลย
กูไม่มีฟันหน้าประคองด้วย
สมน้ำหน้าไอ้ฟันหลอ
แหมยังกับฟันสวยตายเนี่ย
มาอุ้มไก่เติมพัน ยืนรอไอ้ขวัญ ลาดเป็ด เขาว่าไก่ดี มีที่เด็ด
สุดยอด
ได้มาจากเขต เมืองนนท์
แน่นอนอยู่แล้ว
ได้ข่าวไอ้ขวัญ มันกลัวเมีย
ยังไม่หมดอีกเนี่ย เฮ้ยรู้ได้ไงวะ ใคร
รู้แล้วกัน
ไปลือว่าไอ้ขวัญกลัวเมีย
ไก่กูไม่ใช่ตัวเมีย
ทำไม
แต่คนอุ้มมาตัวเมีย
เฮ้ย รู้ได้ไง
กูนะมีไข่กูตัวเมียแต่ไก่กูตัวผู้ ขอบพระคุณมากครับ
คนนกคนต้องระวัง
สักครู่นะครับ
หรือกลัวจะเสียเดิมพัน เฮ้ยหนุนไง ไก่ไอ้ควัน คอก็ยาน เนียงย่น
โอ้โหว่า
มันอุ้มไอ้เหลือง หางขาว มารอแต่เช้าจดคำ เฮ้ยไก่ของกู ดูหางดำ กำลังลูบคลำปีกคน
ไก่กูเริ่มไม่มีหางแล้ว
เขาเรียกไก่ พันทรหด นี่แหละ ไอ้โคตรไก่ชน
โอ้โหมันว่าขวัญมันว่าไก่เราเว้ย
เจ้าทัพ
สู้หรือเปล่า
จะคุยมากไปหรือเปล่า
อ่ะอุ้มเนี่ย
มันดูถูกไก่เลย
วันนี้ไอ้ขวัญนึกมันไส้ เมื่อมองดูไก่ ไอ้ทับ ไก่มึงไม่มี ระดับ
โอ้โห
มาพูดสับ ประดน มาว่าไก่ เหนียงยาน
กูมึงว่ากูรู้ว่าไก่เนี่ย
แต่ไก่มันนั้น เหนียงห้อย
โอ้โห
ใช่
เดี๋ยว
หน้าก็ใหญ่ งอนก็ย้อย ทั้งขุนซอย มึงก็หล่น
ลองดูเลยมาลองดูเลย
ต่อยไปเลย ต่อยไปเลย
บอกไอ้เหลือง ลูกพ่อ
สู้เขาลูก
ต้องตีด้วยตอ
เอาเลยลูก โอ้โห เอา
ล้วนๆถึงเราเป็นไก่
เฮ้ย เอาเลย สู้เขาลูกตี
เดือยดวน
เอาเลยลูกเอา
ระวังมันสวน
เฮ้ย
เดือยฝน
เอาเลย
ขี้แตกแล้ว
ทบที่
ลอกกันสักขี้แตกไปแล้ว กูบอกว่ามึงดูดิไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวมึงจะปล่อยใจเย็นกำลังขอเบ่งขี้ก่อนนี่เป็นไงปั๊บปั๊บ
ต้องตีด้วยตอ
สู้เขาลูก
สุดยอด
ให้มันตาย
อย่าไปยอมแพ้ตีเลย
เยี่ยม
ไอ้ไก่ทาย หน้าทน
ไอ้ดูลูกพ่อ เอาเลยลูก
นี่ พี่ขวัญ พอได้แล้ว
สู้เขาลูกเอาตี
ไก่มึงขนล่วงหมดเลยวะ
เฮ้ย
เจ้าดวงจันทร์
ไอ้ดูสู้เขาลูก
เจ็บใจ ไอ้พวกเอาไก่ตีกัน
เอาเลยลูก เฮ้ยมึงเกินหน้าเกินตากูไปปะเนี่ย
โธ่เอ๋ยเอาสัตว์มาทรมานช่างน่า
เอา ไอ้ดูโซ่เขาลูก
สงสารไก่ชน หน้า
ไอ้ไก่ไม่ใช่มวย
ลงเลือดปากหลุด
เอาไก่มาทางนี้เลยสิ
ฉันเอ
เอาเลยลูก
งก็สุด
ไอ้ดูสู้เขา
เวทนา
โอ้
เชือกผูกปากบากเย็บหน้า
เฮ้ย เอาไปตรงกลางเอาตรงกลาง
ทั้งหูตาง ถลน ระวังเถิด เวรกรรม เดี๋ยวมัน จะตามถึงตอน นี่ พอได้แล้วพี่ขวัญทุกคนเลยฉันขอแล้วนะ
เฮ้ยหมดอันจับไก่จับไก่
ขอ มาแล้ว
ไอ้ดูสู้เขาลูกไอ้ดู
ไอพี่ขวัญ
ให้มันรู้กันไปเลย
มานี่
อย่ายุ่งสิจะตีไก่
ยัง
คนก็จะตีไก่
นี่
หมดอันเว้ยหมดอัน
พอหลับหลับหลับ
ยอมยังยอมยัง
อะไร
หมดอัน
ยอมหรือเปล่า
ไม่ยอมเดี๋ยวเจออันสอง
อุ้ย
ไม่ยอมมาวาง
เอาไก่มา
ขวัญไอ้ขวัญ
ไหน
ไอ้ขวัญ
เฮ้ย
ไอ้ขวัญแม่ไก่มา
ไ
สนุกไหม
ไอ้
ก่กู
สนุก
ขวัญแม่ไก่มา
ป่วยตายพอดีฮะ
ไม่ฟังเลย
สนุกมากไหม
สนุกมากเอาไก่มาสิมึงมาไก่ลงแล้วมาสิ
อ๋อ สนุกมากด้วย
เฮ้ย
ไอ้ขวัญ
มันไหม
ฮะ
ชอบไหมชอบไหมไก่เนี่ย
ชอบสิไก่เนี่ยชอบ
ไหนหันมามองหน้าก้าวสิ
ชอบไก่นี่ตีนี่จ้าจ้าจ้า
โอ้โหไอ้ขวัญ
เอาไก่ลงมา
ไก่มึงอะไก่มึงอะตีไม่ได้เลยไก่มึงกำลังจะไข่
ไอ้ขวัญ
โอ้ยทำไปได้ไม่ดูสาร
ฮะ
แม่ไก่มา
ล่าง
ไอ้ขวัญ มึงระวังมึงอ่ะจะโดนตีจากจากเลยเหอะมึงดูข้างหลังมึงนู่น
ทำไมอ๋อนี่ว่ากลัวเมียเหรอเฮ้ยไอ้ทัพ แถววัดท่าการองอยุธยาเนี่ย
ยังไง
ใครๆเขาก็รู้ว่าเมียกลัวกู
โอ้โห
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เมียนี่นะ เมียนี่นะพูดคำเดียว
อ๋อเหรอ
สยบเลยใช่ไหม
แล้วที่เหลือ
นอกนั้นมันพูดหมด
นั่นไงว่าแล้ว
เอาไก่มา
ยังไงฮะไอพี่ขวัญ
เฮ้ย
น้องปายเชิญทางนี้ครับ
สะดุ้งเฮือกเลย สมน้ำหน้า
โอ้ ได้ พี่ขวัญทำไมพี่ถึงเป็นคนแบบนี้ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะพี่ไม่กลัวบาปกลัวกรรมบ้างหรือยังไงฮะเนี่ยไก่มาตีกันพี่รับปากกับฉันว่ายังไงฮะทำไมฉันพูดเนี่ยพี่เคยจำบ้างหรือเปล่าอ๋อหรือว่าพี่เห็นว่าความหวังดีความรักความห่วงของพี่
โอ้
เอา
ไม่มีความหมาย
โอ้โหเลี้ยม
มาเป็นชุด
หายใจทางไหนเนี่ย
ไอ้ขวัญ
สงสัยทางเหงือกแบบปลามั้ง
ไหนมึงบอกเมียมึงพูดคำเดียวไง
ก็พูดคำเดียวนะนอกนั้นมึงไม่เห็นมันพูดเรื่องไงเนี่ย
<laughs>
พูดไม่หยุดเลย
นั่งลง
จ๋าเลียม
โอ้โหไม่กลัวเมียด้วย
พี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ต้องพูดหุบปากไปเลย
พี่น่ะเลิก
อยากจะพูดอยากจะพูดอีก
นพรัตน์ถามจริงๆ
สมน้ำหน้า
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ชีวิตจริงๆมึงเป็นอย่างนี้ไหม
นี่แหละชีวิตกูละ
อ๋อ
เลียม
ดูสิเนี่ยไม่ต้องพูด
ฟังพี่อธิบายก่อน
ไม่ฟังฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นดูสิทำบาปทำกรรมดูสิดูหน้าไก่สิเนี่ยย้อยขนาดนั้น
ไม่เกี่ยวนี่ไก่หลวงพ่อ
ตีจนหน้าจะย้อยตามไก่อยู่แล้ว พี่กวัน
เหลี่ยมเหลี่ยม
ล้างหน้าไก่
พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
เหลี่ยม
พี่เคยเห็นใจฉัน
เหลี่ยม
เคยนึกถึงเรียมนึกถึงลูกบ้างหรือเปล่าถ้าลูกมันโตขึ้นมา พี่จะบอกกับลูกว่ายังไงฮะ จะบอกว่าพ่อมันติดการพนันโง่หัวไม่ขึ้นอย่างนี้น่ะเหรอ ก็ได้
เหลี่ยม
ในเมื่อวันนี้ พี่มองไม่เห็นความหมายความหวังดีของ
ฟังพี่ก่อนที่เหลี่ยมทำไม
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
พูดคนเดียวเลยไม่ฟังพี่เลย
ตัดสินใจเลยนะ ระหว่างนางไก่กับน้องก้าวพี่กวันจะเลือกใครเลือกเอา
เอาแล้ว เฮ้ยมันมีชื่อไก่อีกคนนึงด้วยเหรอ
โอ้โห <laughs> เฮ้ยไอ้ขวัญกลัวเมียจริงด้วยว่ะ
นี่ ยังจะ
เฮ้ยไม่กลัว
ตีไก่กากกากกากอยู่ไหม
กูเนี่ย
เฮ้อ เจอ99เข้าไปหงอยเลย
เล่นไก่มาตั้งแต่เด็ก
เออ
ชีวิตจิตใจของกูคือไก่
อ๋อ
เมื่อเมียกูยื่นคำขาดแบบนี้ฟังคำกูให้ดี
ทำไม
มึงเอาไก่กูไปต้มกินเลย
เฮ้ย
อ้าว
ตัวตั้งแสนกว่านะเว้ย
เฮ้ย ไอ้ขวัญ มึงไม่ตีไก่กูจะตีกับใครวะ
ฮะไปกันหมดเลย
เอาไปเก็บ
เดี๋ยว
เอา ดวงจันทร์